Hello.
วันนี้เราจะมาเรียนตัวเลขตั้งแต่1 ถึง 10 กัน เราเริ่มต้นด้วยการค้นหาหมายเลข1 1
1.
หมายเลข1คือสีแดง แล้วมาหาปลาสีแดงกัน ต่อด้วยแหวนสีแดง1วง แล้วหาหมายเลข2กัน 2
2.
เบอร์2คือสีอะไรคะ ใช่แล้วมันคือสีส้ม แล้วเราควรหาวงแหวนสีส้มกี่วง 1 2 3
3.
1 2 และวงแหวนสีเหลือง3วง แล้วก็ปลาเหลืองด้วย หมายเลขถัดไปคือ4 4
4.
มาหาแหวนกันเถอะ 1 2 3 4 และปลาหมายเลข4 5
5.
1 2 3 4 5 6
6.
1 2 3 4 5 6 7
7.
1 2 3 4 5 6 7 8
8.
1 2 3 4 5 6 7 8 9
9.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และปลาหมายเลข 10 พวกเราทำได้ เก่งมาก